สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ราศีตุลคือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะจะบอกโดยรวมก่อนว่า เดือนกุมภาเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะคะปึ๊บขึ้นมาแล้วค่ะ ได้ไพ่ใบพระพิฆเนศค่ะนั่นหมายถึงว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าไม่ต้องกังวลอะไรมากมายทำไปตามหน้าที่เพราะว่าความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าดวงการเรียนค่ะดวงการเรียนของน้องๆหรือหลายๆคนค่ะดวงการเรียนเนี่ยคุณเนี่ยแม่หมอก็ทักก่อนดีกว่านะ <laughs> ทักแรงหน่อย มีเกณฑ์ติดโรคติดต่อนะมีเกณฑ์โควิดนะคะน้องๆนักเรียนนักศึกษาดูให้ดีนะมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับโรคร้ายเกิดขึ้นดังนั้นแล้วไปโรงเรียนดูแลตัวเองให้ดี นะคะมีโอกาสสูง ถึง 90% คนว่างงานค่ะสำหรับคนว่างงานในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รอโอกาสยังมีความหวังและกุมภาพันธ์นี้คุณจะได้งานอีกด้วยค่ะ ได้งานแบบไหนงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายให้และเห็นว่าคุณมีความสามารถและมีศักยภาพพอในงานชิ้นนั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนงานชิ้นนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนอาจจะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยและเป็นงานที่ไม่มีใครทำ <laughs> คุณโดนตรงนั้นคุณก็ต้องทำเพราะว่าคุณไม่มีงานทำคุณต้องอยู่ต่อ <laughs> แหม พูดเหมือนจะดีใช่ไหมคะ พูดเหมือนจะดี แต่มันก็ทำไปก่อนให้ได้เงินนะยุคนี้นะคะ ก็มันท้าทายเนาะท้าทายความสามารถของคุณเองเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลลังเลอะไรทำไปเลยค่ะวันหนึ่งเราก็เก่งเองด้วยงานเนาะงานจะสอนคนนะคะ ต่อไปดวงของหนุ่มสาวชาวออฟฟิศหรือว่าข้าราชการพนักงานทั้งหลายนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะราศีตุลเดือนนี้คุณมีเกณฑ์เหนื่อยค่ะคำว่าเหนื่อยเนี่ยก็คือ ได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น เหมือนเขาลดคนลงอะค่ะคนลดคนลงลดจำนวนคนลงแล้วคุณก็ต้องไปรับผิดชอบแบกภาระมากยิ่งขึ้นนะคะจัดว่าเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นงาน เอกสารหรืองานการตลาดหรืองานทะเบียนอะไรพวกนี้จากที่เคยทำอยู่งานประเภทเดียวที่เป็นหน้าที่ของคุณโดยตรงณเดือนนี้คุณอาจจะต้องไปแบกภาระของคนอื่นมาทำด้วยเรียกว่าเหนื่อยและกดดันมากเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าขนาดเล็กขนาดใหญ่ออนไลน์ทั้งหลายค่ะเดือนนี้ เดือนนี้คุณมีสติปัญญาที่ดีมากและคุณมีความสามารถในการหาเงินได้ดี แล้วก็เงินเนี่ยจะเข้ามา พอสมควรที่คุณคิดว่ามันโอเคนะ มันดีเลยแหละเดือนนี้สำหรับ เจ้าของกิจการทุกคนนะคะ เดือนนี้แฮปปี้ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะคิดวางแผน ช็อต2ช็อตต่อไปว่ากิจการของคุณสามารถขยายได้ประมาณไหนหรือเพิ่มอะไรยังไงได้ ซึ่งตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่ามันกำลังมาดีแล้วถูกไหมคะ ดวงการเงินนะคะในเดือนกุมภาของชาวราศีตุลค่ะดวงการเงินการเงินจะได้มาจากความสามารถ การเงินจะได้มาจากความสามารถที่คุณทำงานและคุณมีโอกาสได้อะไรฟลุกๆจากการทำงานอีกด้วยอย่างเช่นหารายได้เสริมหาช่องทางการทำมาหากินเพิ่มและสำเร็จอีกด้วยนะคะอยากได้อะไรก็ได้อย่างนั้นนะข้อเสียนิดนึงอย่ามีหุ้นส่วนท่านที่ทำงานประจำอยากจะหาอาชีพเสริมอย่ามีหุ้นส่วนเด็ดขาดทำยังไงก็ได้อย่ามีหุ้นส่วนนะเพราะชาวราศีกันเป็นคนใจอ่อนใจอ่อนแล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นโกงเราได้ง่ายนะคะต่อไปดวงด้านโชคลาภค่ะด้านโชคลาภของชาวราศีตุลนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้แม่หมอคิดว่าคุณมีโชคลาภนะ โชคลาภ ได้มาจากการเขียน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  <laughs> ใบให้แล้วนะว่าได้มาจากการเขียน <laughs> อันนี้ขำๆนะคะอันนี้ขำๆแม่หมอให้เลข5 <laughs> ให้ตัวเดียวแล้วมันจะถูกไหมเนี่ย50แล้วกัน <laughs> เพราะว่าคุณจะได้โชคลาภจากการเขียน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  <laughs> บอกใบ <laughs> นะคะ ต่อไปดวงด้านศัตรูค่ะด้านศัตรูศัตรูจะมีกับเขาไหมชาวราศีตุลเนี่ยดวงศัตรูเนี่ยค่ะไม่มีนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักค่ะคุณมีภาวะผู้นำสูงแล้วก็หลายคนมักจะเชื่อถือคุณเชื่อใจคุณนะคะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยเหมือนเป็นที่ไว้วางใจดังนั้นดวงศัตรูเนี่ยไม่มีไม่เข้าใกล้ค่ะออกห่างนะคะ มีอย่างเดียวคือดวงเจ้าชู้ <laughs> ราศีตุลเจ้าชู้พอสมควรนะคะ <laughs> ต่อไปดวงด้านอุบัติเหตุหรือว่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะด้านอุบัติเหตุค่ะอุบัติเหตุให้ระวังการเดินเท้านะคะการเดินหรือการแบบ ไม่ได้ขับขี่นะการเดินแล้วอาจจะมี อะไรมาแบบ คืออุบัติเหตุเดินแล้วสะดุดเดินแล้วล้มเดินแล้วเป็นลมเดินแล้วโดนนู่นโดนนี่โดนไม้ตำน่ากลัวอยู่นะคือของแหลมคม จะโดนเกี่ยวกับของแหลมคม เลือดตกยางออก ถ้าเลือดตกยางออกต้องแก้ยังไงเดี๋ยวไปดูตรงสายมูนะ ส่วนเรื่องสิ่งที่ต้องระวังนะคะสิ่งที่ต้องระวังไม่มีค่ะเดือนนี้ไม่มีอะไรระวังมากเท่ากับอุบัติเหตุที่พูดก็คือความซุ่มซ่ามความไม่ดูให้ดี ความรีบ นะคะ ความรีบความสารพัดที่อาจจะทำให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ สายมูขึ้นก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนี้มีเกณฑ์เลือดตกยางออกจะแก้ยังไงนะ บางคนเขาบอกว่า อยากทำให้เลือดออกก่อนอย่างเช่นศัลยกรรมได้ไหมได้เหมือนกัน แก้เคล็ดนะคะ ไปศัลยกรรมก็ได้ <laughs> บางคนก็แกล้งตายไปก่อน <laughs> แกล้งตายยังไงเนาะ แกล้งตายเหมือนยังไง เหมือนแมลงสาบอ่ะ บ้านใครเป็นบ้าง แมลงสาบชอบแกล้งตายอ่ะ นอนแบบอย่างเงี้ย <laughs> ก็แกล้งตาย <laughs> ก็คือ ต้องเหมือน ไปเกี่ยวกับทำบุญลงศพนะ ทำบุญลงศพแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับไฟน้ำมันตะเกียงอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแกล้งตายเหมือนแม่หมอว่าก็ได้ <laughs> เพราะถ้าแกล้งตายมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะ ก็คือ ทำบุญแบบต่ออายุในโลงศพที่เขาชอบทำกันนะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนั้นคือแกล้งตาย <laughs> นะคะ คราวนี้เรื่องของความรักค่ะ เปิดพื้นดวงความรักทั้งหมดก่อน พื้นดวงความรักก่อนนะ พื้นดวงความรัก มีผู้ใหญ่กีดกันด้วยแหละ มีผู้ใหญ่กีดกัน โดยรวม คราวนี้มาดูคนโสดนะ คนโสดจะเป็นยังไงนะคะ คนโสดจะมีผู้ใหญ่กีดกันด้วยหรือเปล่า คนโสดค่ะ คนโสดเป็นหนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งเดียวในใจตัวเอง <laughs> ก็เพราะว่า มันไม่มีเข้ามา เดือนกุมภาเนี้ย ถึงแม้มันจะเป็นวันวาเลนไทน์ก็ตาม แต่คุณก็ ลืมมันไปซะเถอะว่ามันมีวันนี้อยู่ด้วย <laughs> เพราะว่าแบบ โอ๊ย เอ็นดูอ่ะ คนราศีตุลนะเอ็นดูอ่ะ <laughs> ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีใครเข้ามาเลย โสดต่อไปนะคะดีแล้ว แล้วก็ขีดเส้นใต้เอาไว้ แล้วกากบาทเอาไว้ว่า ฉันไม่เอาวาเลนไทน์ไม่เอา <laughs> ฉันไม่เกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว มันเหมือนมีระยะห่างออกจากกันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะ ทั้งที่เป็นแฟนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นวันที่ 14 กุมภาพันธ์อย่างที่บอกมันมีเกณฑ์ถูกกีดกัน ระหว่างบางครั้งมันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ อย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับความรู้สึกของคนสองคนที่รู้สึกเหมือนมีกำแพงมากั้น แล้วทั้งที่อยู่ใกล้กัน แต่ไม่เข้าใจกัน เหมือนคุณก็เงียบ เขาก็เอาแต่ทำงานจนลืม 14 กุมภาพันธ์ จนลืมว่าความรักของเรามันเป็นยังไง นั่นแหละ มันมีกำแพงกั้นในความรู้สึกนั่นเอง ต่อไปครอบครัว คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ปึ๊บ คนที่มีครอบครัวแล้ว เดือนนี้เอาแต่ทำมาหากินอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่คิดอะไรเลย <laughs> คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองนะคะไม่คิดเรื่องอื่นค่ะวันวาเลนไทน์ฉันลืมไม่เกี่ยวกับฉัน นั่นแหละมีแต่เรื่องงานอยู่ในหัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้แบบดูแข็งอะดูแข็งดูครอบครัวดูสามีภรรยาแข็งกันเกินไปจริงๆมันควรจะอ่อนน้อมกันบ้าง กุ๊กกิ๊กกันบ้างนะแล้วก็ ให้ความรักแบบเหมือนสมัยเสมือนที่เราแต่งงานกันครั้งแรกบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นถูกไหมไม่ฉะนั้นแล้วอะค่ะความรักมันมีวันหมดอายุพูดตลอดเลยทุกคนนะความรักมีวันหมดอายุแล้วยิ่งเราทำแต่งานเราก็ยิ่งเครียดถ้าเราไม่มาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดเราจะมีคนข้างๆไว้เพื่ออะไร นี่ <laughs> วันนี้พูดอย่างกับพี่อ้อยพี่ฉอด <laughs> อันนี้พี่ก้อยมาเองไม่ใช่พี่ฉอด <laughs> นะคะอ่ะเรียบร้อยจบแล้วทุกดวงนะทุกข้อวันนี้ใครที่ไม่จุใจนะคะสามารถ ดูดวงส่วนตัวได้อยากดูส่วนตัวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดไลน์หรือว่าแอด เนี่ยค่ะที่อยู่นะเพจนะคะตามที่อยู่ที่แจ้งนี้เลยนะคะแล้วก็ส่วนไลน์เนี่ยอยู่ด้านล่างคลิปนะคะติดต่อกันเข้ามาได้ราคาประหยัดแน่นอนค่ะสมกับยุคโควิดนะคะไม่ต้องกลัวค่ะแม่หมอ ประหยัดให้สุดๆเลย <laughs> สำหรับวันนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปและที่สำคัญเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะท่านไหนที่อยากคุยก็เขียนมาผ่านใต้คลิปคอมเมนต์กันมาก็ได้นะคะสั้นๆแล้วเดี๋ยวแม่หมอก็จะพยายามตอบให้นะคะวันนี้ไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ